สวัสดีครับ大家好พบกับหงหล่าวซือแล้วนะครับ ในช่วงของเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีน วันนี้เราซือมีเรื่องของ สิ่งที่ควรปฏิบัติในช่วงตรุษจีน สาม วันนั้นนะครับ มาบอกเล่ากันฟัง สิ่งแรก ที่คนจีนทำกันในวันเจียงเหวยชิวอีกหรือเจิ้งเย่ชูอีนั่นก็คือพอเปิดประตูบ้านออกปุ๊บ จะต้องจุดประทัด ประทัดที่เขาจุดนะครับ เน้นเลขเก้าครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัด หรือไม่ก็คือจุด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัด เลขเก้าในภาษาจีนกลางออกเสียงว่าจิ๋ว เป็นเลขมงคล เขาเอาความหมายของคำว่า ชิวจิ๋ว ชิวจิ๋วก็คือ ก้าวไกล จีรังยั่งยืนมั่นคง ยาวนานถาวรนั่นเอง เน้นว่า ให้ความสุขนั้นจีรังยั่งยืนนะครับ แล้วก็ถาวรตลอดไปนะครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่ทำในวันเจียงเหวยชิวอีกก็คือจุดประทัดเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเอาความสิริมงคลตรงนั้นนะครับ อีกทั้งเสียงประทัดใช่ไหมครับ ก็สามารถขับไล่สิ่งที่เป็นอัปมงคลไปได้นะครับ แล้วในขณะที่เสียงดังของประทัดเกิดขึ้น ครอบครัวนั้นจุด ครอบครัวนี้จุดนะครับ แล้วก็เศษกระดาษสีแดงเนี่ยกระจายเต็มพื้นนะครับ ตรงนั้นถือว่าเป็นมงคลยิ่งครับ ก็คือมันเป็นกลิ่นอายของตรุษจีนจริงๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำกันในวันตรุษจีนนะครับ นั่นก็คือไป คารวะผู้หลักผู้ใหญ่ครับ โดยที่ว่านำส้มนะครับไปแสดง คำความยินดีหรืออวยพรในช่วงตรุษจีนนั่นเองนะครับ ส้มที่เอาไปส่วนใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะไม่เล่าไปแล้ว ก็คือส่วนใหญ่เอาไปสี่ลูกนะครับ แล้วก็ไปแลกส้มกัน เพราะส้มสื่อความหมายของคำว่าฉีเฉียงสิริมงคลนั่นเอง แล้วก็ นอกจากจะมีการอวยพรตรุษจีนนะครับ ไปเยี่ยมเยียนญาติสนิทมิตรสหาย ไปคารวะผู้หลักผู้ใหญ่ แสดงความเคารพ และก็ความปรารถนาดีคำอวยพรในปีใหม่แล้ว สิ่งที่คนจีนถือก็คือว่าวันนั้นสามวันนะครับ ในช่วงตรุษจีนของเขาชิวอีกถึงชิวซา จะไม่มีการใช้ไม้กวาดเลยครับ ไม้กวาดถือว่าเป็นสิ่งที่อัปมงคล การที่เอาไม้กวาดมากวาดบ้านในวันในสามวันนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลยิ่ง นะครับ เพราะ การถือไม้กวาดมากวาดเหมือนกับเรากวาดเอาความโชคดี กวาดเอาความความเป็นสิริมงคลในครอบครัวของเราออกไปนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าจำเป็นที่ต้องกวาดนะครับ เช่นสกปรกจริงๆเลย ลมพัดฝุ่นเข้ามาเต็มบ้านอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กวาดเข้ามา แต่จะไม่กวาดออกนอกบ้านนะครับ จะกวาดเข้ามาที่บ้านของเรานั่นเอง แล้วก็ จะไม่มีการทะเลาะวิวาท จะไม่มีการไปทวงหนี้ทวงสินกัน แล้วถ้าหากว่าเด็กทำอะไรแตก ผู้ใหญ่ก็จะไม่ตีเด็ก จะไม่ด่าเด็ก ทันทีที่เด็กทำของแตกนะครับคำว่าแตก แตกละเอียดเนี่ย ในภาษาจีนออกเสียงว่าซุย ใช่ไหมครับ พอลูกทำเช่นแก้วน้ำแตกปุ๊บ พ่อแม่ก็จะรีบวิ่งไปแล้วบอกว่าซุยซุยผิงอันซุยซุยผิงอัน เอาคำว่าซุยที่แปลว่าแตก แตกละเอียดนั้นนะครับ เอามาให้มันพ้องเสียงกับอีกคำหนึ่งก็คือซุยซุยผิงอันนะครับ เพื่อแก้เคล็ดตรงนั้นนั่นเองครับซุยซุยผิงอันก็คือขอให้ทุกๆปีที่ผ่านไปเนี่ยลูกเนี่ยไม่มีสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับลูกของเรานะครับ นี่ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้เคล็ด แล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บางทีเนี่ยห้ามนักห้ามหนา แต่เนื่องด้วยความซนของเด็ก ความไม่ระวังของเด็ก เด็กบางทีเนี่ยอาจจะพลั้งปากนะครับ พูดคำพูดที่หยาบคาย ไม่เป็นมงคลออกมานะครับ ในสมัยโบราณเนี่ยคนจีนก็จะมีเตรียมนะครับ กระดาษ กระดาษที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เป็นกระดาษพิเศษที่ใช้เฉพาะในห้องน้ำห้องส้วมเท่านั้นเองนะครับ กระดาษชนิดนี้นะครับ ก็คือเอาไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกของเราเนี่ยพูดคำหยาบคำที่ไม่เป็นมงคลออกมานะครับ ก็จะเอากระดาษชำระที่ใช้ในห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยนะครับ มาเช็ดปากของลูกนะครับ ถือว่าสิ่งคำคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของลูกเนี่ยมันเหมือนกับลูกเนี่ยผายลมออกมานั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดอีกแบบหนึ่งของคนจีนเขานะครับ แล้วก็คนจีนเนี่ยบางที่ก็ยังนิยมที่จะเอาส้ม นิยมที่จะเอาลิ้นจี่นะครับ มาวางไว้ข้างๆหมอนของตัวเอง เพื่อเอาความเป็นสิริมงคล เพราะคำว่าส้มเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ส้มพ้องเสียงกับฉีเฉียง ทีนี้ลิ้นจี่นะครับก็คือลี่จื้อ ลี่ของลี่จื้อลิ้นจี่นะครับ มันไปพ้องเสียงกับคำว่าผลผลประโยชน์กำไรนั่นเองครับ ก็คือเกี่ยวกับเงินทองอีกแล้วล่ะนะครับ เอาความหมายของตรงนี้ สามวันนั้นนะครับ จะต้องไม่พูดสิ่งที่ไม่เป็นมงคล ไม่ทำสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะครับ เพื่อยังสิริมงคลให้เกิดขึ้นนะครับ แก่ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ แล้วก็เราสึกก็หวังว่าสิ่งต่างๆที่เราจะเล่าในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับ สาม วันของเทศกาลตรุษจีน จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน ถ้าหากว่าคิดว่ามีสาระประโยชน์ อย่าลืมนำไปแบ่งปันให้กับญาติมิตรของเราด้วยแชร์ออกไปนะครับ พบกับเราซือเกี่ยวกับเรื่องเล่าเทศกาลตรุษจีนในครั้งต่อๆไปครับ 再见。